ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้หรือคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านนะครับ ให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันเสาร์เนาะ เสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 68 เนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ หรือว่าตัวเลขที่มีในตารางนี่ก็มาที่หลักร้อยเนาะ หลักหน่วยหลักสิบเนี่ยหลุดไปเนาะ ก็อาจจะพลาดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ เนื่องจากว่าบนล่างเนาะ หลักร้อยหลักสิบเนี่ยไม่มาเนาะ มาที่หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่กลุ่มตัวเลขหลุดไปนะครับ แต่ลุงตั่นก็เชื่อว่าเนาะ คงหลุดไปแค่งวดเดียว น่าจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 เนาะ การวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมเนาะ ลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ หลักการหรือว่าวิธีการเนาะ ไปเป็นอย่างอื่นนะครับ ยังใช้รูปแบบเดิมเนาะ แล้วก็หลักการในการหาผลลัพธ์เนาะ ก็ยังใช้แบบเดิมอยู่นะครับ ถึงแม้ว่า งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยอาจจะหลุดไปทั้งตัวเลขในตาราง แล้วก็ชุด 2 ตัวเนาะ แต่ลุงตั่นก็เชื่อว่าในงวดต่อไปเนาะ ก็น่าจะกลับมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ 3 ตัวบนหน่อย VIP ก็คือ 5 เนาะ 572 นะครับ 572 แล้วก็ 2 ตัวล่างก็จะเป็น 81 เนาะ 81 นะครับ ตัวเลขในตารางนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ มาหลักร้อยเนาะ มาแค่หลักร้อยเนาะ มา 5 ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ อาจจะพลาดเนาะสำหรับสายวิ่งสายหลุดเนาะเนื่องจากว่าหลัก หน่วยหลักสิบเนี่ยนะครับหลุดไปนะครับ แต่ตัวเลขที่มานี่มาแค่หลักร้อยนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 เนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับในงวดนี้เนาะลุงตั่นให้ 0 นะครับ ให้ 0 เป็น ตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่ วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่ 1 หรือแถวข้างบนเนาะ วิเคราะห์ได้ 9 นะครับ แล้วก็ แถวที่2นะแถวข้างล่างนี้ วิเคราะห์ได้ 1 นะครับ ต่อไปก็จะเอา ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ9 9 แล้วก็0นะครับฝั่งนี้ตัวนี้ก็จะเป็น8เนาะ ส่วนแถวที่2 1 1 แล้วก็2นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น0เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้เนาะ ต่อไปก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวด วันที่ 24 พฤษภาคมนะครับก็จะมี 0 มี 1 แล้วก็ 9 นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยก็คือ 00 เนาะ 08 09 นะครับต่อมาเนาะ 10 18 19 นะครับแล้วก็อีกแถวหนึ่ง 20 28 29 เนาะ เนี่ย นี่ก็เป็นชุด 2 ตัวนะครับ ที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวเนาะ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์ในตารางและก็กลุ่มตัวเลขนะครับ ที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ตัวเลขให้กับพี่น้องรับชมนะครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถึงแม้ว่าในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยอาจจะหลุดไปเนาะ แต่ว่าคงจะกลับมาได้นะครับ ซึ่งตามสถิติเนาะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อาจจะหลุดไปแค่งวดเดียวแล้วก็กลับมาได้นะครับ ก็ถือว่าในรอบ 30-40 งวดเนาะ เข้ามาโดยตลอด ก็มาหลุดไปนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ